สตรีมเมอร์คุยไรอะ Special ผมแอดออฟนะครับ
สตรีมเมอร์คุยไรอะ Special ปอค่ะ
หลายคนงง อ่ะ ปอสตรีมเมอร์คนใหม่หรือเปล่านะฮะ
<laughs>
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าใครที่เคยมางานพบปะของสังกัดเนี่ยอาจจะเห็นพี่ปออยู่บ้างนะครับ แนะนำตัวกันหน่อยครับ พี่ปอเป็นใครฮะตอนนี้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ เป็น ซี อี โอ ของ Alternate เอฟ โฟร์ ค่ะ
โอ้โหเจอข้างนอกเนี่ยอาจจะเห็นพี่ปอเดินแบบว่าถือถุงไปซื้อคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยครับอาจจะแบบดูเอ๊ะ ซี อี โอ จริงเหรอจนกระทั่งยื่นนามบัตรให้
ถูกต้อง
อ่าถือว่าโอ้ ซี อี โอ จริงด้วยคุยงานซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับอ้าววันนี้เรียกได้ว่าเป็น
เออ
อี พี Special เพราะว่าเราไม่ได้มาคุยกับสตรีมเมอร์แล้วนะครับเรามาคุยกันเกี่ยวกับตัวของสังกัดเลยละกันเพราะในนามผมเองแอดออฟเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็น
อืม
ซี โอ โอ ด้วยนะครับแล้วก็พี่ปอเป็น ซี โอ โอ ก็คือทีมหลังบ้านนั่นแหละที่เรามาบริหารกันในรูปแบบของบริษัทนั่นเอง
ดูแลความเรียบร้อยให้เด็ก
อ่าเพื่อให้ความวุ่นวายตกไปถึง เค แอล น้อยที่สุดแล้ว
ๆถูกต้อง
ที่สุดแล้วนะครับ
ที่สุดเลยน้อยที่สุดใช่ค่ะ
พยายามพยายามนะครับวันนี้มาคุยเรื่องหลังบ้านความเป็นมาต่างๆที่
อืม
อ่ามีสคริปต์สดๆเลยมาเขียนให้ตอบกันสดๆหน้างานรวมถึงผมด้วยเออทั้งคู่เลย
อ่า เอาจัดไป เราก็เพิ่งเห็นสคริปต์กันเมื่อกี้เลยใช่ปะ
ถูกต้องนะฮะ
ซึ่งพี่ไม่เห็นนะ ออฟจัดการให้พี่นะ
พี่ปอเนี่ยไม่เห็นจริงผมก็เพิ่งเปิดเมื่อกี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มด้วยในคำถามแรกที่น่าจะเป็นคำถามสุด
เออ <laughs> อืม
basic นะครับ Alternate เอฟ โฟร์ เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากไหนครับ
จริงๆอ่ะมันเริ่มต้นมาจากการที่แบบพอเราคุยกับ
อ่า
founder ทั้งหลายเนาะแล้วแบบเขาก็เห็นว่าความ
อ่า
potential ของทางออฟอ่ะ
อืม
ทางพี่มันมีแล้วเสริมกัน
อืม อือหือ
เขาก็เลยบอกเฮ้ยเรามาลองตั้งบริษัทไหม
อืม
เออก็เลยชวนพี่ก็เลยไปชวนออฟ
อ่า
ใช่ไหมตอนนั้นแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าออฟเรามาตั้งบริษัทกันไหมเราทำสตรีมเมอร์เป็นเอเจนซี่กัน
ใช่ อืม อืม ใช่
นี่คือต้นกำเนิดจริงๆเลยอะ
ใช่ คือเป็นกำเนิดของสองคนก่อน
ใช่
ที่เรามองว่าเฮ้ยผมว่าผมทำได้
อืม
อ่ะแล้วก็ด้วยความที่เราเองเนี่ยบริหารได้ประมาณนึงแล้วก็อยู่หน้าบ้านเป็นหลัก
พี่อ่ะพี่อ่ะ skill บริหารอ่ะพี่มั่นใจในตัวเอง
ใช่
เออแล้วพี่อ่ะอยากได้ทีมหน้าบ้านแบบออฟมาช่วยเว้ย
เราจะ อ่า เราหน้าบ้านด้วยแล้วก็ชนอ่าหน้างานอีเวนต์ลูกค้า
เออ ใช่ใช่
อะไรได้แล้วก็พี่ปอ management ได้ก็เลยมองว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยเอาอยู่
อืม อืมอืม
ก็เลยเริ่มมาจาก ซี อี โอ กับ ซี อี โอ สองคนก่อนเนาะแล้วเราก็recruit
ใช่
ทีมเพิ่มมาซึ่งทีมเราเยอะมาก
<laughs> แล้วก็อยู่กันสอง เยอะมากมีทั้งหมด
ห้าคน
ถูกต้อง
นะครับเยอะมากๆเลย
ห้าคนถ้วน
เห็นคำถามอยู่ว่ามันมีคำถามที่ให้ด่ามันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
จัดไปสิ
นะครับเรื่องของโลโก้
อ่า
ทำไมถึงมาเป็นสามเหลี่ยมวนๆแบบนี้ครับ
<laughs> อันนี้มันเกิดจาก
อ่าเกิดจาก
พี่เอง
พี่ปอด้วยส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่า basic เนี่ยเราก็ดีไซน์กันมาหลายแบบตั้งแต่แรกแล้วก็จ้างดีไซเนอร์เลยจริงๆ
อืม อ่า ใช่ใช่
graphic design หลายคนมาช่วยออกแบบให้รวมถึงอ่าชื่อดังด้วย
อืม
ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่มาจากพี่นัท
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่าพี่นัทเนี่ย ทำมาให้คือโลโก้เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเริ่มจากตัว A
ใช่มาจากตัว
Alternate เอฟ
A
โฟร์
อืม
นะครับจากตัว A ซึ่งพอตัว A เนี่ยเรามองว่าเฮ้ยมันก็ adapt ต่อได้แล้วก็กลายมาเป็นสามเหลี่ยมที่ซ้อนๆกันอยู่
ใช่ แล้วมันก็จริงๆมันมองเหมือนเป็นเลขสี่ได้ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วมันก็เข้าตัว A
twist เข้าล็อกพอดี
alternate ใช่ แล้วเราก็เลยแบบเออเราชอบ
อ่า ใช่
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเรา เรียกว่ามันว่าไข่ม้วนไหม
เออเฉยเลยกลายเป็นคำว่า
เพราะว่าน้องอะทรงเหมือนไข่ม้วน จริงปะ
คนดูงงนะครับว่าเหมือนยังไง
<laughs> ไข่ม้วนก็คือไข่หวานของญี่ปุ่นอะที่แบบเขาพับพับพับกันหลายๆทับอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออตอนนั้นแบบโลโก้เรามันคล้ายๆไข่ม้วนว่ะหรือว่าพี่หิววะ
อ่า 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 อันนั้นพี่ปอหิวเพราะตอนพูดมาทุกคนก็แบบไข่ม้วนยังไงวะจนนั้นอ๋อนี่คือหน้าตัดไข่ม้วนแล้วไปวนวนวนอ่าม้วนก็ม้ว่นก็ได้หิวพอดี
ใช ใช่ใช่ใช่ก็เลยเป็นที่มาของโลโก้เรา
อ่าซึ่งก็
อืม
ถูก adapt มาหลายเวอร์ชันแล้วมองว่าเอ้ยอันนี้สวยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นสามเหลี่ยม
ที่สุดแหละ
prototype แต่มันไม่ซ้ำใคร
ใช่
มาก่อนเนี่ยรู้สึกว่าใช้ได้
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าจริงๆในใน e-sport หรือว่าในแบบเกี่ยวกับเอ่อธุรกิจพวกเนี้ยเราเห็นโลโก้สามเหลี่ยมเยอะมากนะ
อืม อืม
แต่ว่าเรามองว่าโลโก้เราอ่ะไม่ซ้ำอืม
อืมใช่ใช่ สามเหลี่ยมที่ไม่ซ้ำแล้วความหมายก็โอเคด้วยนะครับมาต่อถึงเรื่องชื่อ
ความหมายดีใช่ อืม
อ่าชื่อ Alternate โฟร์ อ่า
มาจากออฟไง
มาจากฉันนี่แหละ
มาจากออฟไง
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราคิดชื่อกันมาเยอะมาก
มาก
นะครับชื่อ list มาแบบคนละประมาณแปดชื่อถึงสิบชื่อ
ใช่ใช่
แล้วก็เอามายำรวมกันโหวตด้วยกัน
รวมกันอืม อืม
โหวตไปโหวตมาไม่ผ่านสักอันไม่รอดเลยนะครับทีเนี้ยก็เลยแบบไปคิดใหม่เพิ่มเติมอีก่
ไม่ผ่านสักชื่อ <laughs> ใช
นะเอาอีกเหรอจนแบบจะตันอยู่แล้วแล้วคืออยู่ดีๆผมก็แบบอารมณ์ว่าเปิดแบบพวกไฟล์ Word ไฟล์ Doc ไฟล์ Reference เงี้ยหาหาอยู่
อืมอืม อืม
แล้วแบบโอ้ยวันนี้พอแล้วคิดไม่ออกแล้ว
เออ
ปิดแล้ว
เออ
แล้วก็แบบปิดแบบโมโหอ่ะ
เออ
แบบ rage quit อ่ะแบบอืมออกเกมปิดปิดแม่งเลย
อืม
Alternate โฟร์
ฟอร์ดควิดไปเลย
แบบเฮ้ยเชี่ยกูกดปุ่มเลยวะเฮ้ย Alternate โฟร์
เออ
เฮ้ยมันได้อยู่นะมันเท่อยู่นะแล้วคือรู้สึกว่าเอ้ยชื่อนี้มันก็พอมาเรียงตัวอักษรเนี่ยก็โอเคกระทัดรัดแล้วก็ดูเท่อยู่เออรู้สึกว่าชื่อนี้ได้แล้วก็เอาชื่อนี้
เออ สวยนะ เออ ใช่
Alternate โฟร์ ชื่อเดียวเลยไปบอกทุกคนว่า
ผ่านเลย
เนี่ยผมว่าชื่อนี้แล้วกันแล้วทุกคนก็ผ่านเฉยเลย
อืม ใช่ทุกคนชอบเฉยเลย
จากที่แบบ ตบกันแบบไม่เอาอันนี้ไม่ work อันนี้ชอบอยู่สองคนอันนี้ไม่ชอบอีกสามนี่ไง่
ใช
มันไม่ลงสักที
อืม
โยนชื่อนี้ไปทุกคน agree เฮ้ยดิวจบอ้าว
ใช่
เสร็จเฉยเลยจากที่กูหัวร้อนตอนนั้น
หัวร้อนหัวร้อนปิดโปรแกรมปุ๊บได้ชื่อเลย
ปิดโปรแกรม เออ ได้เลยแล้วกลายเป็น signature เรา
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าแบบจริงๆ
ตั้งแต่นั้นเลย
Alternate โฟร์ มันพลิกแพลงได้หลายแบบ
อ่าใช่อืม
เนาะ มันจะอ่านเป็น out four ก็ได้หรือมันจะอ่านเป็นแบบ
อ่าโฟ
all for
อ่า
all for อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเราทำให้เพื่อทุกคน
อ่า ใช่
เออ อะไรอย่างเงี้ย มันมันพลิกแพลงได้หลายแบบ เราก็เลยรู้สึกว่าชื่อ
ใช่
all for มันก็เป็นชื่อที่เป็นเอกลักษณ์พอสมควร แล้วก็มาจากคุณออฟเองค่ะ
ใช่ อ่าถูกนะครับผมเลยนะอ่ะต่อไปก็คือนี่แหละคำถามนะครับทีมงานหลังบ้านตอนนี้เป็นไงบ้างนะฮะอันนี้
อืม อันนี้ถามจริงๆว่า
อันนี้ถามไม่รู้มันเขียนมาคือ
อันนี้อยากรู้จริงๆหรือยังไงเหรอ
เออผมรู้ว่าเขียนมาอย่างนี้นะก็ให้พี่ปอเล่าไป
จริงๆทีมงานหลังบ้านเราอย่างที่บอกคือเรามีทีมกันห้าคนรวมปอกับออฟด้วยนะคะ
เออ อืม
ที่เหลือเนี่ยน้องๆก็จะมีเป็น streamer manager แล้วก็มีคอนเทนต์แล้วก็มี
อืม อืม
video editor แต่ละคนก็จะแบบทำงานในสไตล์ของตัวเอง แล้วพี่รู้สึกว่าแต่ละคนรับผิดชอบงานได้ดี
อืม อืม
เออ ดังนั้นน่ะบางอย่างที่เราไว้ใจน้องอยู่แล้วอะ
อืม
เออเราก็ไม่ต้องแบบไปไปจู้จี้เขาเยอะเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานให้น้องสบายใจ
อืม อืม
แล้วเราก็สบายใจด้วย
ใช่
เออ เราก็ไม่ได้อยากนั่งจี้เขาทุกวันปะว่าคอนเทนต์เสร็จยังวิดีโอเสร็จยัง
ใช่ อืม อืม
เราก็แบบเออให้ไทม์ไลน์ไป deadline ประมาณไหนกำหนดกลับมาให้พี่
อืม
เออ ถ้ากำหนดกลับมาให้ไม่ได้ตาม deadline นี้พี่ด่า
อ่าโดนนะ
อ่า โดนแน่นอน
อ่า
แต่ถ้าได้มันก็จบเรื่องก็ถือว่างานเสร็จ
ก็จบแค่นั้น you มี responsibility ของตัวเองจบ
ถูกต้อง เพราะว่าจริง
แค่นั้น
ๆ อ่ะ ALTF โฟ ค่ะทำงาน work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าออฟฟิศ
จริง ปีละครั้ง
เดือนละครั้งพอเดือนละครั้ง
อ๋อหยอกหยอกเดือนละครั้ง อ่า
ใช่ค่ะเข้าออฟฟิศเดือนละครั้งเราก็มาเพื่อแบบเจอหน้ากันถ่ายงานปาร์ตี้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอ่ะพอเราเจอกันน้อยอ่ะสิ่งที่เราอยากได้จากน้องๆคือความมีวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบที่สูงมาก
อืม ใช่วินัย ถูกต้อง
ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ทำได้ดีนะ
อืม
อืม
คือต้องต้องบอกว่าด้วยความที่เราก็ทำงานกันมาก่อน อย่างก่อนผมเป็น เค โอ แอล เนี่ยก็ทำออฟฟิศเหมือนกัน
อืม
ทำงานตั้งแต่ junior
อืม
ขึ้นมาเป็น manager ไต่เหมือนประชาชนคนปกติเลยตามตำแหน่ง
อืม เนาะค่อยๆไต่ไปทีละเลเวลเนี้ย
เสริม skill อัปเกรดขั้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เรามองว่าเราก็เป็นกึ่งๆสตาร์ทอัพเหมือนกัน
ใช่
อ่าที่เราไม่ได้มีเงินทุนที่เยอะ แล้วก็รวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์อย่างหนึ่งโดยที่
อืม อืม
เราใช้คนน้อย
อืม
ซึ่งพอคนน้อยเนี่ยทุกคนต้อง skillful แล้วหนึ่ง
ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะคัดคนมาได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาต้อง handle งานได้ในหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายไป
ใช่ ถูกต้อง
มันจะไม่เหมือนแบบเฮ้ยบริษัทใหญ่แผนก department ฉันมีอยู่
อ่า
สิบคน
สิบคนใช
มีหัวห่น้ามี supervisor มีคนนี้ไล่เลียงมาไม่
ใช่
เราถือว่าเรา one man solo กันไปใน role ตัวเอง
ใช่อืม
ฉะนั้นสิ่งที่คนต้อง perceive ได้คือหน้าที่คืออะไร
ใช่
ตอบโจทย์ให้ได้แล้ว
อืม
ข้อดีของการที่เป็นสตาร์ทอัพในคนที่น้อยเนี่ยคือทุกคน take role take
ใช่
creativity เต็มที่
ใช่
เปิดทางทุกอย่างมันจะไม่ใช่แบบ
อืม
prototype ที่แบบ เฮ้ย มันล็อกมาแล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ไม่ ที่นี่คืออยาก adapt อยากทำอะไร you มีสิทธิ์ create
ปล่อยให้ทำหมดเลย
มันเหมือนเป็นองค์กรของทุกคน เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้แบบลงไปในหน้าที่คนอื่น
ใช่ ถูกต้อง
ขนาดนั้นช่วยกันดูแล แต่ว่าอยากจะรังสรรค์อะไร
อื
lead มาได้เลย
ม
คิดมาได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเรามองว่านี่คือพื้นที่ที่ให้โอกาสเต็มที่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งพวกนี้มันจะเห็นได้เองว่าทำมันลงไปแล้วมัน work ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดอนาคตอยากพัฒนา สมมติว่า ALTF โฟ ใหญ่ขึ้นในห้า
อืม
ปี สิบ ปี และทีมมันเยอะขึ้นมาก
อืม
you ก็ proof แล้วว่า skill you เนี่ยพร้อมที่จะ lead คนได้
ใช่ใช่
ขึ้นไปเป็นหัวหน้าคน่ต่อไปได้
ใช ถูกต้องแล้วก็จะดูแลน้องๆที่เข้ามาได้แยกแยะงานได้ว่าเอองานไหนเหมาะกับใครอะไรยังไง
อืม ใช่ อืม
แต่ยูอะ skillful มากๆแล้วนะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นหัวหน้าคนคนหนึ่ง
ใช่ เพราะเราเคยเป็น
เออ
junior มาก่อน ก็ได้แค่ทำ
อย่างเดียวอะ routine ไปวันๆวันๆวันๆอย่างเงี้ยมันมันเบื่อเนาะ
หน้าที่ ตามที่เขาสั่ง เหมือนเดิม routine มากๆไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือ junior แหละ
อืม
เรายังไม่มีประสบการณ์ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
ก็กว่าจะไต่เต้าขึ้นมาได้ก็ค่อนข้าง proactive แล้วกัน คำนี้คือคำที่สำคัญมาก
อืม ใช่ proactive
ของ ที่ที่ผมยึดมั่นมาตลอดคือการ
อืม
proactive เราไม่ควรจะแบบได้แค่ไหนอยู่แค่นั้น
หรือนั่งรอคำสั่งไปวันๆไม่สั่งก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็น เออ ใช่มันจะเป็น robot
เออเออ
ซึ่งผมเคยลาออกจากที่หนึ่ง เพราะว่าผมมองว่าผมไม่พัฒนาแล้ว ผมก็ไปบอกเขาตรงๆว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วถ้าเซิร์ฟให้ไม่ได้
อืม อืม
ผมก็จะออก ซึ่งก็ออกไป
อืม ขอมูฟไปดีกว่าเออ
step up ที่ใหม่ ผมก็ไปเรียนรู้ใน role ใหม่ๆแทน
อืม
ซึ่งที่นี่ก็มองว่าเป็น five man miracle มาตลอด เออจนกว่าเราจะขยายทีมหรือว่าอัปเกรดกำลังพลไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ ซึ่งตอนนี้ยังยังยังไม่ขยายทีมนะคะ
นะครับ
รออีกนิดนึงถ้าใครอยากสมัครงานเนาะ
อ่ะ ใช่นะครับ เอ้ยมีนะคนสมัครหลังบ้านมาด้วยก็มี
จะเออมีมี แต่ว่ายังยังรับไม่ได้จริงๆเนาะ
ใช่ ใช่ครับ งั้นต่อมาเกี่ยวกับทั้งห้าคนนี้นะครับขอสามคำให้กับทีมหลังบ้าน
อืม อืม
Alternate เอฟ ไฟว์ ของเรา
Alternate F ไฟว์ ของเรา
อ่า เอฟไฟว์ เลย เอฟไฟว์คือ
สามคำเหรอ
อ่า สามคำ
proactive
อ่า <laughs> เฉยเลย
เฉยเลย
โดนเอาไปแล้ว
ใช่แล้วของออฟอะออฟให้คำว่าอะไร
เออ นะครับ จงทำดี <laughs> ทำให้ได้
เออ
สู้ๆนะ <laughs> อะไรอย่างงี้
เออเออเออใช่ใช่ใช่
คือ คือเรา
ตั้งใจนะ
เออคืออันเนี้ยคือพูดแบบ
อืม
พูดจริงๆอ่ะเพราะว่ามันคือคำพวกเนี้ย
อืม
อันนี้พูดถึงไม่ต้องเป็นพนักงานที่นี่ก็ได้ พูดถึงแบบ
เออ ทั่วทั่วไป
องค์รวมว่า เออเราเราอยากเก่งขึ้น
อืม
เรา มันคือกลับไปที่ proactive แหละ
ใช่
ว่าสิ่งที่เราทำ เรามีสิทธิ์ให้คิด ก็
อืม
คิดให้เต็มที่
อืม
มันก็มีประโยชน์กับตัวเองในอนาคต
ใช่ อย่างที่บอกว่า
นะครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่าน้องๆอ่ะจะอยู่กับเราไปอีกนานไหม แต่เราหวังว่าน้องจะอยู่กับเราไปตลอด
อืม
เนาะ ดังนั้นเราก็อยากให้น้องอ่ะตั้งใจให้เต็มที่เว้ย เพราะว่าถ้าเขาจะไปโตอ่ะเขาโตที่นี่โตได้
อืม อืม
ถ้าเขาจะไปโตที่อื่น ที่เก่าก็จะได้ไม่ว่าเราว่าแบบเฮ้ยมึง
ใช่ถูกต้อง
train ลูกน้องมายังไงวะ
อ่า ทำไมแบบไม่ตรงเวลางานไม่ส่ง
ปล่อยลูกน้องสเปะสปะอะไรขนาดนี้ใช่
อะไรอย่างงี้ มันไม่ได้
เราก็แบบไม่ได้อยากให้องค์กรอื่นเขามามองว่าเราแบบแย่อะไรเงี้ย
ถ้าจะไปเติบโตก็ต้องเป็นเติบโตไปจากดีๆอ่ะ แบบ graduate graduate
ใช่ใช่ต้อง ต้องได้ดีอ่ะเออต้อง graduate จริงๆอ่ะเออประสบความสำเร็จแบบแบบสุดๆที่ที่ตัวเองจะทำไหวแล้วกัน
เอ่อ อืม
อืม
ใช่นะครับ อ่ะ ต่อไปเรื่องของสตรีมเมอร์แล้วนะครับ สตรีมเมอร์คนไหนที่ชวนมายากที่สุด
อืม อันนี้ออฟตอบเองเพราะว่าออฟเป็นคนคุยใช
อ่าน่าจะผมเองเพราะผมเป็นคนชวน คือ่ต้องมันก็ relate กลับไปเรื่องของจุดเริ่มต้นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียคือเราอยากทำสังกัด
อืม
สตรีมเมอร์ เพราะเราเป็นสตรีมเมอร์เนาะเราทำมาอยู่มาจะสิบปีแล้วนะครับ
ใช่ใช่
เรามองว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนๆเยอะ
อืม
อาจจะแบบทำมาเยอะแล้วก็ได้ไปคลุกคลีได้ไปรู้จักกับสตรีมเมอร์ท่านอื่น ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากรวมมาเป็นแก๊งเดียวกันอยาก
อืม
under ภายในชื่อเดียวกันเพื่อเอื้อซึ่งกันและกันเรามองว่าเราไม่ได้อยากมา
อืม
take benefit ใคร ทุกคนมี benefit ตัวเองเราก็มีของเรา
ใช่ถูกต้อง
ทุกคนอื่นก็มี ฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้ามันไม่ใช่แค่บวก แต่มันเป็นคูณคูณกันไปเลยเพราะว่าหลายๆคนผนวกกันแล้วเนี่ย
ถูกถูก
มันน่าจะรวมหัวหลายหัวดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้ว
อืม
นะครับ รวมถึงสตรีมเมอร์บางคนเนี่ยเล่นเกม solo casual บางทีมันก็เหงา
เหงาเออ
นะครับมาเล่นเกมด้วยกันบ้าง ก็อยากมาเล่นแล็ก เล่นตีป้อม ยิงปืนด้วยกัน
ใช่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 
มาไต่แรงด้วยกัน เออ มันก็น่าจะสนุกดี connect กันมันก็ไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
แล้วก็มองว่าเฮ้ยเรารวมตัวสตรีมเมอร์ไว้ดีกว่า
อืม อืม
ซึ่ง phase แรกเนี่ยก็จะชวนทุกคนเลย โทรชวน
อืม
เพราะว่าเราก็รู้จักเพื่อนๆอยู่บ้างพอสมควร
อืม
นะครับ เฮ้ย เราจะมี เราอยากตั้งนี่นะ มาจอยไหม อยากตั้งนี่ไหม
เออ
มาไหม พอถามว่าชวนใครยากสุดเนี่ย ก็ ไม่เห็นจะยากเลย <laughs> เพราะว่าชวนใครก็เอาด้วยหมดเลย
<laughs>
คือ
ทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเราหนึ่งคือเราสนิทอยู่แล้วแบบว่าและความสนิทเนี่ยคือเราไม่ได้แบบสนิทแบบแค่เข้าไป
อืม
login เล่นเกมแล้วจบ
อ่าอ่า
เราไปมาหาสู่กันไปกินข้าวกันไปเที่ยวไปเล่นคือเรารู้จักตัวตนจริงๆ
เราไปกินข้าวอืม อืม
นั่นคือ benefit ของเราที่เรามองว่าเราอยากถ่ายทอดไลฟ์สไตล์
อืม
ออกมาในเชิง Alternate โฟร์ ด้วย เราไม่ใช่แค่สังกัดเกมเมอร์
อืม ใช่
เกมเมอร์เล่นแต่เกมเหรออยู่แต่หน้าคอมหน้ามือถือไม่
ใช่ใช่ อย่างที่เราพูดมาตลอดเราต้องการดึงไลฟ์สไตล์ของสตรีมเมอร์ออกมา
อืม อืม
เราไม่ได้อยากให้แค่เขาเป็นคนที่เล่นเกมคนหนึ่งแล้วอยู่ในโลกออนไลน์แต่จริงๆ
ใช่ อืม
activity เขาเยอะมากพูดไปเลี้ยงหมากินข้าวทะเลเล่นบอร์ดเกม
ใช่ อืม ถ่ายรูปเก่ง
เออออกกำลังกายเข้ายิมแบบออฟอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่า บ้าต้องมา
<laughs> แวะแวะหน่อยนึง
นะ อ่าซึ่งมองว่าเนี่ยคือ potential ที่ทุกคนมี
เออ
แล้วมองว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วน่าจะดีกว่านะครับก็เลยชวนเข้ามา
อืม อืม
ซึ่งทุกคนก็ตอบตกลงง่ายมาก ตั้งแต่สมัยแรกที่ยังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ที่อัดเนี่ยคือมัน สาม ปีแล้ว มันก็เห็น
ใช่
valid มากขึ้นแล้วว่าเราทำอะไรมาบ้าง scroll ไปก็เออเห็น mood and tone เห็นแบบ
อืม
character เยอะขึ้น เห็นคนในสังกัดเยอะขึ้น แต่วันที่ชวนวันแรกที่ไม่มีอะไรเลย
ใช่ ตอนนั้นน่าจะมีแค่แปดคนมั้ง
ไม่มีกระทั่งโลโก้และชื่อเนี่ย ใช่ยังแบบ
เริ่มต้นเลยอ่ะได้สตรีมเมอร์มาแปดคนนะถ้าพี่จำไม่ผิด
คือ ใช่แม้บวกลบนิดหน่อยเพราะว่า
เออเออ
คือเราก็พูดยากคนที่จะ get เราก็ยาก
อืม
เพราะวันนั้นเราพูดแบบไอเดียนะคือการขายไอเดียเลยว่าเออ
ใช่ อืม
เราอะอยากทำอย่างเงี้ยมาจอยกันเปล่าเออเชื่อเปล่าอะไรซึ่งเรา
อืม
มองว่ามันไม่ได้เสียอะไร แล้วเรายิ่งเราเป็น
อืม
เค โอ แอล อยู่แล้ว เราเป็นเซเลบแล้ว
อืม
เรารู้ว่า pain point มีอะไรเรา
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยได้เจอสิ่งที่เขาไม่ชอบ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เคยไม่ชอบมาก่อนเออฉะนั้นเนี่ยเราตัดปัญหาพวกนี้ทิ้งให้อยู่ได้แบบ
อืม
peacefully ที่สุด
อืม
สบายทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วแวะมาเจอกันบ้าง
อืม ใช
แล้วเราจะช่วยดูแล่อะไรกันได้บ้าง แค่นั้นเองนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนก็โอเคกันแทบหมดเลย
เออเออ
แอบประมาณนี้ ถ้าถามว่าใครชวนยากสุดน่าจะเป็นตังๆนะครับ เพราะว่านางติดถ่ายซีรีส์
เออใช่ใช่ถ่ายละครเนาะอืม
นะฮะ นางเอกจอแก้ว เอออันนี้แซวน้องนะไม่อะไรตังตอบแชทน้อยนะครับ อันนี้แกตอบแชทฉันหน่อยอ่าอันนี้แซวอันนี้แซวจริงๆก็
แซวแล้วนะแซวแล้ว เออ
คือนานๆมาตอบที แต่ก็
ตอบทีก็เจอกันเลยนะ
มันคืออะไรอะพี่ เอามันคืออะไรอะพี่อ๊อฟเออก็เออเอาดิ
อืม
จบ
เออ
อ่านั่นคือยากแล้ว ก็คือยากก็คือแค่ตอบช้าๆเฉยเพราะว่าน้องติดถ่ายอยู่เออแต่น้องก็โอเค
ตอบช้าๆเออ ใช่ใช่ใช่
ก็มีต่างๆในสังกัดด้วย
อืม
นะครับ ประมาณนี้เซลน้องนะ ต่อไปปัญหา
อืม
อ่าที่เกิดตอนทำ Alternate โฟ
อืม
นะครับ มีอะไรแบบหนักๆบ้าง พี่ปอน่าจะเยอะกว่า ให้พี่ปอก่อน
โอ้โหย
เยอะเลยตอนนี้ชั่วโมงได้ไหมเทปนี้
จริงๆเออเออชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ปัญหา
แต่แบบพี่ wrap up เอาดีกว่าจริงๆปัญหามันมันไม่ได้พี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาละกันเพราะว่าปัญหามันมีไว้แก้อยู่แล้วเนาะ
อ่า อืม อ่า ถูก
เออเรารู้สึกว่าการที่มีปัญหาเข้ามามันคือ challenge ของเราใหม่ๆเว้ยเพราะว่าจากแต่ก่อนที่เวลาเราทำงานอะเราทำงาน
ใช่ อืม
เราไม่ได้บริหารคน
อืม
แต่พอเราเริ่มมาบริหารคนอะมันก็จะมีปัญหาที่ต่างกันเว้ยซึ่งมันแก้ปัญหาแบบการทำงานไม่ได้แล้วอะ
อืม อืม
เออมันต้องอาศัยแบบเทคนิคการพูด
อืม
หรืออาจจะแบบเป็น
ความเข้าใจ
ใช่เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเงี้ยเราก็ทำให้น้องรู้สึกว่า
เออ อืม
comfort ที่สุด
อืม
ที่เวลาเราคุยด้วยอ่ะให้ทุกคนรู้สึกว่า เออพี่ปอก็เข้าใจผมนะพี่ปอเข้าใจจริงๆใช่แล้วก็มาหา
จุดตรงกลาง อืม
solution กัน
อืม
มันมันมันไม่มีปัญหาอะไรใหญ่ๆอะถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่พี่ก็เป็นคนค่อนข้างจัดการ
คน อืม เรา solve ได้อยู่แล้ว
ได้ ได้เร็วอะพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยจำว่ามันคือปัญหา
อืม อืมมีอะไรก็แก้
เออ
ๆ ไปเรื่อยประปรายอย่างงี้มากกว่า
ใช่ ใช่ เราก็รู้สึกแค่ว่าอยากให้ถ้าปัญหามันมาเราก็แก้จบ
อืม เราแก้แค่นั้นเองเราไม่ได้
อืม
take it
ใช่
ขนาดนั้นอืม
เราก็ไม่ได้มารู้สึกว่าแบบโอ้ยแย่จังเลยทำไมต้องเกิดอันนี้กับเราเกิดกับน้องเกิดกับทีมเราไม่ไม่รู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกแค่ว่า
มาฟูมฟายมาอะไรอืม เออ ใช่ เออ ปัญหามาก็แก้เลย
เรารีบมาแก้เหอะ เออ
เออ
แก้แล้วเดินหน้าต่อให้เร็วที่สุดค่ะ
ใช่ อันนี้ดี สำหรับผมผมก็ปัญหาน่าจะมาจากเรื่องลูกค้าแหละ ปกตินะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเกิดขึ้นได้เรื่อยๆคือ
เออ
คำว่าลูกค้าเนี่ยมันก็มีหลายแบบ แล้วก็มีหลาย scenario หลาย situation เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบางทีความกำแพงภาษา
อืมอืมอืม
ลูกค้าต่างประเทศเอยหรือว่าความพึงพอใจความ expectation อ่า
อืม ความเข้าใจ nature ใช่ไหมอืม
nature ต่างๆคือมันก็มีส่วนตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะซึ่งสุดท้ายก็จบอย่างที่พี่ปอบอก
อืม
คือ
อืม
เอางี้ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาดีกว่า
ใช่ใช่
ไม่ต้องทำงานอ่ะ ใช้ชีวิตเนี่ยก็มีปัญหาละ
เออถูก
ปัญหามันมาเรื่อยๆ เราก็เลย
เดินไปบางทีแบบวันนี้จะใส่เสื้อผ้าอะไรดีวะเอาเป็นปัญหาแล้ว
อืม เออ ปัญหาอีกเออ เดินเตะโต๊ะเจ็บอีก
เออ
อะไรเงี้ย คือปัญหามันเกิดตลอดนะครับ เรามองว่ามีปัญหาก็แก้ไป
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งปัญหาที่ผมพูด ปัญหาที่พี่ปอพูด ไม่ว่าจะเป็น internal คนข้างใน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ alternate ก็เจอ เจออยู่แล้ว
ใช่ใช่
คนที่ทำธุรกิจนะครับ ฉะนั้นมันเป็นเรื่อง เรื่องดาษดื่นทั่วไปที่มองว่าเออ
อืม
เกิดก็แก้ไปเถอะ อะไรประมาณนี้นะครับ คิดว่าใครจะเข้ามาจอยในเฟสต่อๆไปอีกไหม
อืมออฟตอบเลยออฟเป็นผู้แบบ
อันนี้ก็คือ
selected ที่ดีที่สุดอะคือแบบ พี่รู้สึกว่าเวลาออฟเลือกใครมา เราเข้ามา blend in กันได้หมดไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่าอะแต่ว่าพอเราเข้ามากันแล้วเรามาเจอหน้ากันเว้ยกลายเป็นแบบอ้าวทุกคนคุยกันแบบ
อืม อืม
สนิทแล้วอะหรือรู้จักกันมาอยู่แล้วใช่มาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็ไม่ได้แบบเคอะเขินอาจจะมีบ้างแหละตอนเจอหน้ากันครั้งแรกเอ้ยอ๋ออ๋อชื่อนี้เหรออะไรเงี้ยพอคุยกันไปเอาสนิทกัน
อยู่ด้วยกันก็สนุกดี อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ อืม
ทุกคนก็คุยกันได้ปกติเลยอะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออออฟเป็นแบบ
ใช่
the best selected แล้วดังนั้นพี่ให้ออฟเป็นคนตอบค่ะคำถามนี้
เราเป็นเหมือนเวทีคัดนางงาม
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ คือจริงๆไม่ได้มาจากอะไรมากมาย คือไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะ แต่ว่าหนึ่งต้องบอกก่อนว่า ALTF โฟร์ ไม่ได้เปิดรับเยอะ
อืม
ขนาดนั้น ไม่ได้มีเลย
เราไม่เคยเปิดรับเลย
แค่ แค่มองว่าคนเยอะแล้วเรากลัวจะดูแลไม่ทั่วถึง
เออใช่
คือไม่อยากให้อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกไม่ดี
อืม
ไม่อยากให้รู้สึกว่าดูแลไม่ทั่วถึงหรือตกหล่นบกพร่อง
อ่าใช่
มันอาจจะมีบ้างแหละเป็นตามหน้างานแต่ว่า
เอามีมีบ้างนิดๆหน่อยๆพี่เข้าใจได้
ไม่ได้อยากมาแบบเป็นร้อยสองร้อยคนจนกว่าเราคิดว่าเราจะดูแลไหว
อืม อืม
ถึงจะค่อยๆเพิ่ม หรือว่าทุกอย่าง set up มันลงตัวจนรู้สึกว่าเออเราถ้าเราเข้ามาในปริมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ว่ากันไปตามงาน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็คือหนึ่งก็คือเราอยากจะ feel free open รับทุกคนตลอดอยู่แล้ว ถ้าเราไหว
ถ้าเราไหว
หนึ่งถ้าเราไหวและสองรู้สึกว่าเราเข้ากันได้
ใช่
เพราะว่าเราจะบอกตลอดว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแบบการันตีอะไรมากมายให้ทุกคน คือเป็นที่ที่มาอยู่ด้วยกันสนุกสนุกแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ก็คืออยู่ด้วยกันแล้ว เออเรา เกื้อกูลกัน ทุกคนมี fanbase
เออเราเจอกันเราทำคอนเทนต์กันแล้วเราแบบสนุกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีฐาน feeling อยากให้สนุก เพราะว่าเราไม่ได้อยากไปเป็นภาระให้ทุกคนต้องทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากแค่ขึ้นโลโก้ให้หน่อย
อืม เออถูกต้องถูกต้อง
แค่เนี้ยแล้วก็เราเชิญชวนมาถ่ายรายการอย่างที่เราถ่ายกันอยู่ หรือบางทีก็เห็นเทปของ
อืม
เค แอล หลายๆคนที่มาพูดคุยในเชิงอาจจะมุมที่เราไม่เคยเห็น
อืม
เช่น
ใช่ใช่
คลิปยอดฮิตก็จะมีฮูกเติมเกมยังไงอะไรเงี้ยจุงโกะก็แบบโอ้อย่างงี้เหรอ
เออเออใช่
เทปแล้วออกไป
มีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เทปนั้นออกไปปุ๊บนะครับ จุงโกะเดือดร้อนเลยนะครับผมแฟนมาเลยเนี่ยเขายังอ่าสบายเลยนะ
มีปัญหาทางบ้านเลยเหรอ
ได้ solution กันไป อะไรประมาณนี้ก็จะได้เห็น character หลายคนซึ่งเราก็บอกว่าเออ
อืม
ทุกคนที่มาอยู่เนี่ยก็ดูสนุกสนานดีหรือไม่สนุกวะไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม สนุกสนุกไหมคะทุกคน
อาจจะด่าเราหลังไมค์อยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คืออยากให้ enjoy กับอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะครับ เปิดโลกอย่างที่บอก alternate อยากเป็นไลฟ์สไตล์ ไม่ได้อยากจะมาต้องมาเกมจ๋าก็เกมกันมามากพอแล้ว
ใช่ อืมอืมอืม
ทุกคนก็มาจากช่องเกมอยู่แล้ว
ใช
เอามาคุย
่
เอามารู้จักมักจี่ เอามาแบบเมาท์มอยกันบ้าง
เอามานั่งเล่นเกมมานั่งแบบคุยกัน
เออ สนุกสนุก เจอกันบ้างใช่ประเด็นอื่นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากได้คนแบบนี้แหละ
ในประเด็นอื่นๆอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ที่รู้สึกว่า
อืม
enjoy ขอให้สนุกไว้ก่อน ถ้า
อืม
รู้สึกอึดอัดหรือไม่สนุกเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้อยาก บังคับฝืนใจใครมาชวนมาจอยแต่แรก
ใช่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 
ถ้ารู้สึกสนุกแล้วเข้ากันได้กับที่นี่ เพราะที่นี่ก็ไม่มีอะไรมีแต่ความปัญญาอ่อน
ถูกต้องวันๆก็ <laughs> เฮฮาปาจิงโกะกันไป
มากมายเฮฮา เออนะครับ อยากให้อยู่ใน mood อยู่แล้วสนุกนะครับ ถ้าใครที่คิดว่าโอเคก็สามารถทักทายเข้ามาได้
ใช่ใช่ อ่าหลังหลังหลังไมค์มาก็ได้
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เออ นะครับ คุยกับผมประมาณชั่วโมงนึงอะก่อนจะได้เข้าอะนะครับ
ใช่
อืมจูนกันก่อนเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วออฟก็มาคุยกับพี่อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วได้เข้าไหมไม่รู้
อ่า นะครับคนหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะทำเรื่องไปเสนอต่อนะครับไปเป็นการ
เสนอใครเสนอตัวเองกันสองคนนี่แหละ
เสนอตัวเอง ถูกต้องนะฮะ อ่ะ ต่อไปถ้าจะเทียบ ALTF โฟร์ เป็นอะไรสักอย่าง จะเทียบกับอะไร เพราะอะไร
พี่มองว่าเราคือเราคือรถยนต์ละกัน
อ่า ยังไง
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราไม่อยากล่องลอยเพราะว่ามันเมื่อยมันเหนื่อยเดี๋ยวเวียนหัวเป็นรถยนต์ค่ะเพราะว่าเราอ่ะ
อ่า อ่า
คือหนึ่งคันที่มีองค์ประกอบครบทุกส่วนแล้วทำให้รถอ่ะมันวิ่งไปข้างหน้าได้
อืม อืม อ่า
ถ้าให้เทียบคือเราสองคนอ่ะเป็นคนขับ
อืม
กับ navigator
อ่า
ใช่ปะ แล้วน้องๆอ่ะคือแบบเครื่องยนต์
Engine
engine ส่วนประกอบ
อืม อืม
ล้อรถ
ล้อ
อะไรใดๆที่ทำให้รถหนึ่งคันมันไปได้อ่ะ
ไฟเลี้ยว อ่า
เออแล้วสตรีมเมอร์คือน้ำมันเว้ย
อ่า
ที่คอยเติมไฟให้เราเรื่อยๆให้เราแบบ
อ่าให้เราบึ้นบึ้น
ใช่ให้เรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากทำงานเพื่อเขา
อืม
เราอยากให้เขามีความสุข
อืม
เขามีงานเราก็ happy
ใช่
เราก็ happy
ใช่ เพราะที่นี่คือ win-win situation ผมบอกทุกคนตลอ่ดว่าเราไปด้วยกันนะ
ใช ใช่ เออพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราคือรถยนต์ที่มีสตรีมเมอร์เป็นเชื้อเพลิงคอยเติม
อืม
คอยเติมน้ำมันให้เราให้วิ่งไปได้ต่อแล้ววิ่งไปได้ไกลแค่ไหนก็คือทุกคนร่วมมือกัน
อืม ครับ
เออ
ของผมง่ายๆ ผมเป็นประตูแล้วกัน
เอาประตูเหรอ
เออ ประตูแค่นั้นเลย คือผมมองว่ามัน
อืม
มันมาจากสมัยตอนทำโลโก้มั้ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราชอบประตู exit
อ่าใช่ใช่ใช
อ่าตอนนั้น่ นี่คือยึดติดมาตลอดนะ เรื่องประตูเนี่ย คือ มันคือประตูจริงตอนไปถ่าย
เออ
Streamer House มันจะ feeling ประมาณว่ามันเปิดอะ
อืมอืม
เปิดเพื่อไปที่อื่น เปิดเพื่อปิด เพราะว่าสตรีมเมอร์อยู่ในห้อง
อ่าใช่
ถ้าเราไม่ออกมา เราก็คงไม่ได้มาเจอ Alternate เอฟ
ไม่เจออะไรใหม่ๆครับ
โฟร์ผมก็คงไม่ได้มาทำ Alternate เอฟ โฟร์ ถ้ายัง stream แบบว่าเรื่อยๆ
อืม อ่า
ทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย เออเรามองว่าเราออกประตูก้าวออกจากบ้านไปทำนู่นทำนี่ไปเจออะไรเนี่ย
อืม
ประตูคือจุดเชื่อมของทุกอย่าง
อืม
ออกจากที่นั่นมาทำไอ้นี่ไปหาคนนู้น
เออ
เออ ฉะนั้นผมว่าประตูนี่คือสิ่งที่น่าจะ refer กับเราได้ เพื่อไปเปิดอะไรใหม่ๆ
เออเลิศ
เออ อันนี้ simple เลยง่ายๆแต่รู้สึกว่ามัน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 ฝังใจมาตลอดเลย
เออเออเออแต่มันมันใช่
เออว่า
พี่เข้าใจพี่ยังจำได้เลยโลโก้มันมีประตูอะ
เราคือประตู ใช่ประตู exit สีเขียว
แต่ว่าเราไม่เอาตอนนั้นอะเออ
ใช่ เออเหมือนตอนเปิดไป Streamer House ตอนที่เราถ่าย production อย่างเงี้ยเป็นบ้านหลังหนึ่งแต่เปิดเข้าไปหุยตกแต่งดิบดีแบบเออดูเป็นปาร์ตี้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
อืม อะไรประมาณนั้นก็อยากให้ทุกคนก้าวจากประตูมาสนุกกัน
อืมใช่ไปเจอรถยนต์ที่ขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
อืม อ่าสตรีมเมอร์ชอบพูดกล่าวหาทีมงานนี่เรื่องใหญ่นะครับผม
จริงป่ะ
ชอบกล่าวหาว่าอะไรครับ ว่าเขาชอบแกง ทีมงานชอบแกงสตรีมเมอร์มาก อยากถามว่าในฐานะ ผู้ก่อตั้งมีความเห็นเรื่องนี้ยังไง
อืม
ผมขอตอบเองก่อนเลยนะครับผม
ไป
ผมบอกทุกคนเสมอนะครับ กับเคทุกคนว่าผมตั้งสังกัดมาเพื่อแกงทุกคนนี่แหละครับ
ใช่ใช่ใช่
คำถามนี้คำตอบนี้ จอจอยไดยินบ่อยสุด
ใช
ตอน่นี้เริ่มชินแล้วหรือไม่ชินก็ไม่รู้
อาจจะยังไม่ชินแหละแต่ทำตัวให้ชิน
ถ้าจอยดูน่าจะด่าอยู่ในใจ
เออแน่นอน
ดังนั้นใครทุกคนเข้ามาที่นี่โดนแกงหมด
ใช่ทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงทุกคนจริง
และวันที่ แล้ววันที่สตรีมเมอร์โดนแกง ฉันก็โดนมันแกงเหมือนกันนะฮะ
ๆถูกต้อง
ฉะนั้นทุกคนเท่าเทียมหมด
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ อ่ะ อันนี้ตั้งใจอยู่แล้ว ฉะนั้นใครจะเข้าก็เตรียมตัวด้วยนะครับ ต่อไปกิจกรรมยามว่างครับของ Alternate โฟร์ ที่ไม่ใช่เล่นเกมครับ คืออะไรครับ
ไม่ใช่เล่นเกมก็บอร์ดเกมไง
ครับผม ใช่ไหม
ใช่ดิ
ใช่ดิอ่า
มันแบบแบบน่าจะเพิ่งมาฮิตช่วงนี้ปะเรารู้สึกว่าแบบเราชอบ
อ่า ไม่เราฮิตกันเอง
เราชอบเองอะ
คือเรามีเชื้อสายเกมอยู่แล้ว
ใช่
แต่บอร์ดเกมเนี่ยมันสนุกตรงที่มันได้มาเล่นด้วยกัน
ใช่ใช่
และมันเป็นการที่ใช้เวลากระชับมิตรสนิทกันมากขึ้น
เออ ด่ากันอย่างเงี้ย
ด่า อันนี้อันนี้อันนี้หลัก อันนี้สาเหตุหลักคือเอามาด่ากัน
เอาไว้ด่ากัน
เพราะว่าตี้ Alternate เอฟ ไฟว์ ของเรานะครับ ชอบเล่นเกมด่ากันที่สุดแล้ว
ถูกต้อง
ให้เล่นเกมช่วยกันไม่เอานะครับ
ไม่เล่นไม่รอด
ขนาดเล่นเกม tag team ก็ด่าทีมตัวเองนะฮะ
อืม
อันนี้แกงอ่า
อย่าว่า
อันนี้แกงแล้วหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ ชอบเล่นบอร์ดเกม ชอบกันที่ว่าผมไปซื้อบอร์ดเกมเพิ่ม
ใช่
มาเป็นหมื่นแล้ว
ลงทุนสุดๆค่ะเขาลงทุนมาก
ใครที่อยู่ใน ในกลุ่มบอร์ดเกมจะเห็นกิรติไปโพสต์
ๆรับครับรับครับ
รับครับซี เอฟครับ หาครับ อันนี้ไปดูได้ครับผม ผมอยู่แบบโพสต์เยอะมาก ตอนนี้หลังรถมีประมาณหมื่นหนึ่งแฟนก็ด่าแล้วนะว่าถ้าซื้อเลยเยอะแยะนะครับแต่มันสนุกจริง
เออ แล้วก็ต้องซื้ออะไรตอบแทนนะ
อ่าบลาบลู
มีของขวัญตอบแทนเล็กน้อย
คลายเบบี้ เนี่ย <laughs> นะซื้อของให้ด้วยนะครับ สุดท้ายสุดท้าย
อืมอืม
นะครับ อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับทั้งหลายครับ
ก็อยากบอกทุกคนว่าติดตาม Alternate เอฟ โฟร์ แล้วก็สตรีมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆ ทั้งเราแล้วก็สตรีมเมอร์ทุกคนน่ะตั้งใจมารวมกันเพื่อทำคอนเทนต์ดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
ใช่นะครับ จะได้เห็นมุมมองสตรีมเมอร์แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์รายการจัดอันดับ
อืม ใหม่ๆ อืม หรือมาเล่นเกมแกงๆนั่นแหละ
เออมาเล่นเกมแกงสนุกปะแป้งด้วยกันอยากเห็นใคร battle กับใครก็ติดตามกันได้ request เข้ามาได้ทีมงานจะไปถามคิวมาให้
ใช่ใช่ ถูกต้อง คอมเออคอมเมนต์มาได้เลยอยากเห็นใครคู่ใคร
นะครับ อ่าซึ่งเราเป็น เอฟ ซี ใครไม่จะเป็นอย่างจานฟุกนักลาดหรืออะไรเงี้ยคือ
อืมอืม
เราอาจจะไม่ได้เคยเห็นตัวตนเขานอกจากเศษตังหลังตู้เย็น stream เกมตีบวก่เปิดกาชาอะไรพวกนี้อาจจะได้เห็นจานฟุกมาทำอะไรสนุกๆด้วยกันบ้าง
อ่าใช หรืออาจจะเห็นจันฟุ้งมานั่งคุยแบบนี้กับเราก็ได้นะเออใช
อ่าอยากรู้จักจานฟุกเดี๋ยวโทรบอกจานฟุกบิ่นมาคุยหน่อย
มาเลยมาเลยมานั่งคุยกันหน่อยเออ
เออใช่ครับฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่นี่ก็จะไม่สามารถหาได้ที่อื่นได้ Exclusive ที่นี่กับสตรีมเมอร์
ใช่ใช่ใช่
เค โอ แอล ของ ALTF4 เท่านั้นนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับพวกเราสองคนเนี่ยนะครับทั้ง
ใช่ค่ะ
Adobe นะครับ
พี่ปอค่ะ
อ่าก็ต้องขอฝากรายการ Special ไว้เท่านี้นะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการสตรีมเมอร์คุยไรอ่ะเจอกันผม
สตรีมเมอร์คุยอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย